ขอนำเสนอบ้านนอกโครงการคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ ทำเลโดนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด เปิดพิกัดบ้านทรงปั้นหยาโซนหางดง บ้านหลังนี้มี สองถึงสาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน มีพื้นที่เริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา มีพื้นที่กว้างรอบตัวบ้าน พาไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้างมาก เพดานสูงโปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวก จัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัวเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสร้างใหม่ ทำเลดี ราคาสบายกระเป๋า เขาใช้วัสดุคุณภาพดีเกรดดีทั้งหลังเลยนะคะ บ้านตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สามารถเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ถนนในโครงการกว้างและไม่มีค่าส่วนกลางแน่นอนค่ะ ใครที่อยากมีบ้านคุณภาพดี มีพื้นที่กว้าง บ้านหลังนี้จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ รีบติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ